ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอุปกรณ์นะฮะเป็นตัวปืนหนังสติ๊กนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ทำกันอยู่3-4คน นะครับ อันนี้เป็นงานที่เขาสั่งทำแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นงานตัว นะครับผมก็จะติด กำลังติดตัวไกอยู่ ตัวไกปืนนะครับ เป็นไกถ่างสแตนเลสนะครับ อันนี้ต้องใช้ของแท้นะครับ เพราะว่าใช้ไกเหล็กไม่ได้ เพราะว่าแรงดึงมหาศาลนะฮะแรงดึงเยอะสุดแล้วในบรรดาตัวปืนหนังสติ๊กด้วยกันนะครับไปดูกันบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ นะฮะ ตัวนี้มันยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เพิ่งจะทำ นะฮะด้านนี้ก็ มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะต้องเก็บงานหน่อยก็คือที่เห็นก็จะเป็นตัวไม้ประดู่นะครับ ทำเสร็จก็จะเก็บงานแล้วก็มีไม้สักทองไม้สักนะครับ มียาวบ้างสั้นบ้างนะครับ เป็นงานตามออเดอร์นะครับ ต้องการแรงต้องการเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามาตรฐานพอดี สั่งได้ทำได้นะครับ ก็ แล้วก็จะมี ด้านนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวไม้ประดู่มีไม้สักรวมๆกันนะครับ ก็ยังไม่เสร็จสักตัวนะครับ ที่เห็นกำลังทำอยู่ นะครับ มีบางตัวก็เริ่มยิงได้บ้างนะครับ ติด red dot ติดกล้องแรงต่างนะฮะ นะฮะ ก็จะเป็นพวกกระดาษทรายอุปกรณ์เลงต่างๆนะครับ ตัวหลักๆเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ตัวชุดง่ามนะครับ ตัวง่ามนะครับ ง่ามก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวง่ามแล้วก็ตัวชุดไกต่างๆ ก็จะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แถวนี้แหละครับ ผ้าพันอะไรต่างๆ ก็จะให้มันเป็นสีลายพรางหน่อยนะครับ มีมือจับ นะครับ ไปดูช่างอาจจะดังนิดนึงนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นงานที่ทำอยู่แล้วนะครับ ตัวพันท้ายทรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะเก็บแล้วก็จะเจียด้วยกระดาษทรายแล้วก็ พันด้วยผ้าด้วยนะครับ อุปกรณ์ มีเครื่องเชื่อมบ้างแล้วก็มีตัวตัดตัวเจียนะครับนะฮะ ตัวรางเลือกใช้นะครับ นิ้วคูณนิ้วนะครับ แต่ว่าไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าต้องเกรดต้องเป็นเกรดตัวนี้เท่านั้นคือพอดีนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะหลวมนะครับ ตัวชุด เหมือนอันนี้ไม่ได้เลยครับ ผมจะต้องเข้าไปเลือกเองนะครับ มัน สไลด์ไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่นด้วย แล้วก็ ประกอบกับบางไป ไม่แข็งแรงนะครับ ตัวชุดนี้ แล้วก็ มันผอมไปนะครับ ใส่เบ้าแล้วมันจะหลวมนะครับ หลวมจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวที่ใช้อยู่ สังเกตง่ายสีมันจะเนียนขาวแล้วก็ลื่นนะครับ เวลาสไลด์ต่างๆ มันจะไม่ติดทั้งหมดเลยนะครับ ตัวทำงานก็ขัดก็เจียนะครับ พอทำเสร็จก็จะย้ายเอาไปไว้ในบ้านฝั่งด้านนู้นนะครับ ถ้าอุปกรณ์ตัวไหนที่ทำเสร็จ ด้านนี้ก็เป็นตัวกำลังผลิตกัน ตัวปืนไปเดี๋ยวมาลองดูกันผมจะยิงให้ดู ผมจะจับยังไงได้คอยดูนะมือเดียวเดียวกัน ส่วนตัวปืนตัวใหม่นะครับ กำลังเข้ามานะครับมีตั้งแต่16แรงดึงนะฮะตัวใหม่สไลด์ยาวเหมือนกันนะครับไม่ส่วนตัวท็อปสุดก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยน้ำหนักอยู่ประมาณ2 กิโลครึ่งนะฮะหนักมากหนักเลยล่ะหนักมันก็หมายถึงว่ามันดีนะมันแข็งแรงนะครับตัวชุดนี้ ค้ำแล้วยืนเหยียบได้นะครับเพราะว่าแข็งแรงมากนะครับปืนก็เป็น8แรงดึง ส่วนตัวทำเองนั้นก็มีตั้งแต่8มีตั้งแต่10นะครับ เนี่ยผมจะลองขึ้นยางให้ดู เกือบไม่ถึงนะฮะ อู้ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ระบบล็อกมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ยิงผมไม่แน่ใจว่าผมจะยิงถูกไหมมือเดียวนะครับ นะฮะโอเค ก็ถือว่าแรงมือเดียวได้หนัก <laughs> หนักมากนะครับ สั่นเลยแหละถ้าถืออย่างนี้ ก็เป็นตัว ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กำลังทำใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพิ่งจะเริ่มเป็นงานเริ่มต้นนะครับกับตัวปืนหนังสติ๊กแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างจะตอบรับค่อนข้างจะดีเลยล่ะนะฮะ ก็มีตัวสั่งทำก็จะเป็นชุดนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวมาตรฐานที่จะทำพันท้ายก็จะเป็นทรงนี้ตรงนี้จะสวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาติดไกด์นะฮะแล้วก็ติดตัวชุดเมื่อกี้นี้ที่เห็นนะฮะ วางปืนตัวนี้ก่อนหนัก <laughs> นะครับ ครับ ชุดง่ามต่างๆเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวสำคัญมากนะครับแล้วก็ตัวหนังเนื้อยาง ชุดนี้เป็นงานที่ไหนนะครับจะเป็นงานเวียดนามนะครับเบ้าแรงต่างมันจะเป็นทรงกลวยนะครับมันจะไม่เป็นเบ้าตรงนะถ้าเป็นเบ้าตรงนะครับหนึ่งยางมันจะขาดเอามันจะต้องเป็นทรงนี้ลูกปืนจะไปฝังอยู่ด้านในเวลาดึงอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะ งานค่อนข้างที่จะละเอียดมากเป็นสแตนเลสนะครับไม่เป็นสนิม มีอุปกรณ์เยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว red dot นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ โอเค ไม่ว่าหนังยางเอาเท่านี้นะเดี๋ยวมันจะดังมากๆนะครับผมจะได้ส่งในไลน์ได้ไม่เกิน5 นาทีนะครับ โอเคนะครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ ก็เดี๋ยวทำต่อไปเรื่อยๆ